สวัสดีค่ะ สวัสดี FC นะคะ ช่องปุ๋ยพารวย Channel ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาพบกันกับแนวทางเนาะ แนวทางนะคะ เลขดับนะคะ เลขดับลาวพัฒนาของเรานะคะ หลังจากที่ดับหลักร้อยนะคะ หลุดมาสองงวดติดเลยนะคะ พินิจพิจารณากันดูหน่อยเด้อ ดับมันจะเป็นเด่นไหมนะคะ ดูเป็นแนวทางกันไปก่อนนะคะ ทุกคนนะคะ อ่ะ แล้วก็มีดับที่ใช้ได้อยู่หลายสูตรนะคะ ดับที่ใช้ได้อยู่หลายสูตร สูตรไหนยังไม่ได้นะคะ ยังไม่มั่นใจก็อย่าเพิ่งไปเด้อค่ะ อย่าเพิ่งไป ดูเป็นแนวทางกันไปก่อนนะคะ ถ้ามันดับไม่อยู่เราก็เอาเป็นเด่นไปเลยซะเลยซะค่ะ แนวมันสิได้เงินนี่เนาะทุกคนเนาะ คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางนำเสนอนะคะ เพื่อเป็นแนวทาง โปรดใช้จักรยานนะคะ หลายๆ คันในการรับชมรับฟัง ไม่สนับสนุนนะคะ ให้เล่นการพนันที่ผิดกฎหมายทุกประเภทนะคะ เอาไปหมาน เอาไปเฮง เอาไปปังนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีกับแนวทางที่ทางช่องนำเสนอไปเด้อ ฝากรับชมคลิป รับชมโฆษณาด้วยนะคะ อ้าว ท่านที่สอบถามมานะคะ แนวทางทำไมดูไม่ได้นะคะ เป็นแนวทางนะคะ ที่แอดรอลงค่ะ ที่แอดรอลง แต่ถ้า FC นะคะ ใจร้อนเนาะ โอ้ย แอดมินปล่อยบ่ทันใจคักว่าซานนะคะ ก็ไปติดต่อกับ YouTube ได้นะคะ เพราะว่าช่องแอดนะคะ ไม่มีเพจ ไม่มีกลุ่ม ไม่มีไลน์นะคะ ไม่เปิดกลุ่ม ไม่รับงานเว็บพนันใดๆ ทั้งสิ้นนะคะ ทุกคนนะคะ เราจะร่วมกิจกรรมแค่กับ YouTube นะคะ เขาให้สมัครหยังแอดก็สมัครไปนั่นแหละค่ะ แต่ว่าก็ดีสำหรับแอดอย่างหนึ่งนะคะ ถ้าแอดว่างแอดก็ทำแนวทางไว้เรื่อยๆ นะคะ ทำแนวทางไว้เรื่อยๆ แอดก็ทยอยปล่อยไปเรื่อยๆ นะคะ บางท่านบอกว่าจะปล่อยตอนไหนนะคะ แอดทยอยปล่อยค่ะทุกคน ทยอยปล่อยไปเรื่อยๆ เลยนะคะ ทุกคน ทยอยปล่อยนะคะ แต่ถ้าแนวทางรัฐบาลไทยส่วนมากจะปล่อยเสาร์อาทิตย์นะคะ ก็พยายามลงให้เรื่อยๆ นะคะ ก็เตรียมรับข้อมูลนะคะ เตรียมรับข้อมูล เตรียมรับแนวทางนะคะ แต่ว่าแนวทางที่ทำค้างไว้นะคือเป็นแนวทางที่รอปล่อยนี่แหละค่ะ เป็นแนวทางที่แอดเตรียมพร้อมไว้รอปล่อยนะคะ ทุกคนนะคะ ปล่อยสลับกันไปนะคะ ถ้าเสาร์อาทิตย์นี้อาจจะปล่อยสลับกันไปกับลาวพัฒนานะคะ เพราะลาวพัฒนานี่จันทร์ถึงศุกร์นี่ไม่ได้ปล่อยแน่นอนนะคะ นอกจากอาจจะกดผิดหรืออีหยัง กับบางครั้งบางคราก็อาจจะปล่อยให้นะคะ บางครั้งบางคราก็อาจจะปล่อยให้อยู่นะคะ ทุกคนนะคะ ปล่อยให้ FC เอาไปเบิ่งก่อนเนาะ วันเสาร์วันอาทิตย์ค่อยอัดให้ FC ใหม่นะคะ <laughs> เพราะ FC บางท่านก็จดจ่ออยู่ เสาร์อาทิตย์เราค่อยสิท่าเบิ่งรัฐบาลไทยเจ้าว่าซั่นเนาะ โอ้ ดูเข้ามารับชมรับฟังได้เลยนะคะ ใครว่างๆ นะคะ แอดก็ปล่อยตลอดนะคะ ลองไล่ดูเด้อ ลองได้ไล่ดูเรื่อยๆ นะคะ มันหลายคลิปนะคะ บางทีแอดก็หาไม่เจอนะคะ เพราะว่าช่องของเรานะคะ มีทั้งรัฐบาลไทย ฮานอย ลาวพัฒนา แล้วก็สายหุ้นนะคะ มันก็เลยจะแบบว่าจะเยอะหน่อย FC ก็กดเข้าไปหน้าหลักนะคะ หน้าช่องนะคะ เข้าไปหน้าช่องมันก็จะพรึบขึ้นเลย วิดีโอมันก็จะเรียง น่าจะหาง่ายอยู่นะคะ แอดก็พยายามแยกอยู่นะคะ แต่บางครั้งบางครามันอาจจะมีคลิปแบบว่าลงสลับกันนะคะ ไทยบ้าง ลาวบ้าง อะไร ฮานอยบ้าง อะไรเงี้ย อาจจะหาไม่เห็นนะคะ ก็ค่อยๆ ดูนะคะ ค่อยๆ ดูไปนะคะ อ้าว มาดูนะคะทุกคน แนวทางเลขดับของเรานะคะ งวดก่อนนะคะ ก็ตายแอดแลดนะคะ ทำเองเจ็บเองนะคะ ตายเองนักเลงพอนะคะ ทุกคนนะคะ นี่แหละ ตามนี่แหละค่ะ ตายกันไปเป็นแถบ มีใครรอดไหมคะทุกคนนะคะ ก็ตายย้อนหกเจ้านี่แหละแอดว่าซั่น ดูเป็นแนวทางไปก่อนนะคะ ดูเป็นแนวทางไปก่อนนะคะ จากความห่วงใยของแอดนะคะ อ้าย สองงวดติดเลยนะคะ สองงวดติดเนาะ แอดก็นี่แหละค่ะ ได้ไทยก็เอาไปจ่ายลาวนะคะ เอาไปจ่ายลาวกันเป็นแถบๆ เลยนะคะ ไม่น่าเชื่อเลยนะคะ หลังจากที่ โอ้ บ่น่าเชื่อเนาะ เฮาสิบ่ได้เงินลาวพัฒนา โอ้ย FC หลายๆ ท่านได้อยู่เด้ หมานกันอยู่เด้ค่ะ FC หลายๆ ท่านก็หมานกันเนาะ ก็ดีใจด้วยนะคะ โอ้ย แอดมินก็ยากแต่นำเลขดับนี่แหละค่ะ เพราะว่าแอด อันมันสายสามตัวเนาะ <laughs> เราก็ต้องหาเลขดับเป็นที่พึ่งนะคะ เลขดับแน่ เด่นแน่ ตัดไปตัดมา ตัดตัวออกออกนะคะ โอ้ย เอานี่แหละค่ะ แอดก็หัดทำไปนะคะ ทุกคนดูเป็นแนวทางกันไปนะคะ อาจจะผิดหวังบ้าง สมหวังบ้างนะคะ ก็นี่แหละค่ะ ชีวิตมันถึงมีรสชาตินะคะ ทุกคน ถืกหลายๆ เจ้ามือเขาสิซัง <laughs> ว้าย พูดปลอบใจตัวเองนะคะ ตัวสิเฮ็ดจั่งใดซั่น เอามาดูนะคะ ดับ 10 บนนะคะ ดับ 10 บนของเรานะคะ ดับ 10 บนให้ไปที่ดับ 3 นะคะ ดับ 10 บนให้ไปที่ดับ 3 นี่เป็นสถิตินะคะ เดี๋ยวเราจะมีรวมดับให้อยู่นะคะ รอชุดสรุปคืนนี้นะคะ ชุดสรุปคืนนี้นะคะ เพราะว่าตอนนี้แอดง่วงนอนอีกแล้วนะคะ โอ้ย เฮ็ดได้อันสูตรหนึ่งข่อยก็สิไปนอนต่ออยู่เดี๋ยวนี้ ง่วงอีกแล้วนะคะ ทุกคน โพดเหลืออีหลีค่ะ นอนเท่าไหร่ก็ไม่อิ่มนะคะ 70 นะคะ 70 นะคะ ดับนะคะ ดับหน่วยนะคะ ดับหน่วยบนนะคะ ดับหน่วยบนแม่นๆ นะคะ 70 นะคะ ทุกคนนะคะ โอ้ สูตรนี้นี่ สูตรใหม่นี่เอาอยู่ เอาอยู่ทุกงวดเลยนะคะ โอ้ย อย่าไปทักมันหลายแอด ว่าซั่น FC ว่า ดับหน่วยบนนะคะ 70 ค่ะ 70 นะคะ งวดที่ อันเมื่อกี้นี้ดับ 10 บนเนาะ ไปกันต่อเลยนะคะ ไปกันต่อเลยกับดับหลักร้อยเปลี่ยนสูตรยังแอด โอ้ บ่มีเวลาคิดสูตรใหม่เลยค่ะ ยากแต่นำอัน มันติดไอ้นี่พอดีนะคะ ติดรัฐบาลไทยพอดีเนาะ เสาร์อาทิตย์คาแต่ลุ้นรัฐบาลไทยค่ะ บ่มีแฮงค่ะ สลบสไลเลยค่ะ มื้อคืนนี้แอดก็หลับแล้ว เดี๋ยวแอดไปตอบคอมเมนต์นะคะ ทยอยตอบคอมเมนต์เด้อ 62 นะคะ ดับ 10 ล่างนะคะ ดับ 10 ล่าง 62 ค่ะ ทยอยตอบคอมเมนต์เรื่อยๆ เลยนะคะ สงสัยตรงไหนก็ทยอยคอมเมนต์ได้นะคะ คอมเมนต์ได้เด้อ แอดทยอยปล่อยค่ะ ทยอยปล่อยเรื่อยๆ เลยนะคะ เสาร์อาทิตย์ดีละค่ะ ให้เว้นกันสักชั่วโมง 2 ชั่วโมงนะคะ ทุกคน แอดก็ปล่อยนะคะ ปล่อยกระหน่ำซัมเมอร์เซลนี่แหละค่ะ เตรียมรับข้อมูลแบบฉ่ำๆ เลยนะคะ ช่องนี้ไม่มีกั๊กไม่มีหวงนะคะ เพียงแต่แอดทำแนวทางเตรียมไว้นะคะ เตรียมไว้รอลง บางทีก็ทำไว้เป็นอาทิตย์นะคะ กว่าจะได้ลง <laughs> ลืมค่ะ ทำไว้ไปเรื่อยๆ ค่ะ แอดก็ทำไว้ไปเรื่อยๆ นะคะ ทยอยปล่อยไปเรื่อยๆ ค่ะทุกคน อันนี้นะคะ 87 ค่ะทุกคน 87 นะคะ ดับหลักร้อยนะคะ ยังอยู่ที่สูตรนี้ก่อนนะคะ อีสูตรใหม่บ่เอาแล้วค่ะ พักก่อน สูตรใหม่นะคะ โอ้ย ตอนยังไม่ออกสู่สายตาประชาชีนะคะ เข้าดีดีๆ ดับอยู่ดีดีๆ นะคะ แจ็คพอตอีหลีว่ะ เอา 8 นะคะทุกคน 8 นะคะ 87 นะคะ งวดนี้ให้ไปที่ 87 เนาะ ดับนะคะ ดับเด้อ สายดับนะคะ ขอให้ดับเอาอยู่นะคะ ดับเอาอยู่ เอามาดูคู่ดับของเรานะคะ เราจะมีคู่ดับให้ด้วยนะคะ คู่ดับนะคะทุกคน แล้วเราก็จะมีชุดสรุปนะคะ ชุดสรุปคืนนี้นะคะ เจอกันนะคะ ไม่เกินทุ่มหนึ่งแน่นอนนะคะ แต่ว่าตอนนี้แอดอัดคลิปพวกนี้เสร็จ ขออนุญาตไปนอนต่อก่อนนะคะ ง่วงจ้ะ ง่วงมากๆ เลยจ้ะ บ่ไหวแล้วค่ะ ทำได้แนวทางเดียวนะคะ จักสิแล้วจักโมงหรอกค่ะ ค่อยๆ ทยอยทำไปนี่แหละค่ะ เอามาดูนะคะ หกคู่ล่างไม่มาด้วยกันนะคะ ตำลาวรวมดับของเรานะคะ 012 นะคะ 0110 นะคะ 0220 นะคะ 1221 นะคะ หกคู่บนไม่มาด้วยกันนะคะ 234 นะคะ 2332 2442 4334 นะคะ ทุกคนเนาะ รวมดับปักหลักนะคะ รวมดับปักหลักให้ไปที่ 70 นะคะ ดับ 10 บนนะคะ ให้ไปที่ 3 นะคะ ดับหลักร้อยให้ไปที่ 87 นะคะ ดับหลักร้อยเนาะ 87 ดับ 10 ล่างนะคะ 2 ดับ 10 ล่างแอดนะคะ 6 นะคะ ใครที่จะใช้ดับ 10 ล่าง 10 บนด้วยกันก็ตามนี้เลยเด้อ ใครจะลองของนะคะ แต่ว่าช่วงนี้ดับแอดหลุด แอดเลยไม่ค่อยกล้าลองเท่าไหร่นะคะ นี่แคปเลยนะคะ นี่ตามนี้เลยนะคะ สายดับของเราเดี๋ยวก็เจอกันในชุดสรุปอีกทีเนาะ ดับชนเด่นนะคะ ดับชนเด่นให้ FC เลือกเด่นนะคะ อย่าสิไปเลือกดับเด้ ดับชนเด่นนะคะ ไปเจอตัวเด่นที่ไหนนะคะ มีสองทางค่ะ คืออัดเต็มๆ เลยนะคะ แล้วก็มาเต็มๆ นะคะ ไม่งั้นก็อาจจะเป็นดับแอดหลุดนะคะ หรือว่าดับเอาอยู่ มีสองทางแค่นั้นค่ะ มีถูกเลขกับถูกกินนะคะ แต่เราขอให้ถูกเลขนะทุกคนเนาะ โอ้ย ผู้ใดสิอยากถืกกินเดี๋ยวนี้ซื้อเลขเนาะทุกคนเนาะ โอ้ย ตัวเดียวแขนๆ จังซี้เนาะ มีฟลุกบ้างค่ะ ช่องของเรานะคะ ติดตามไว้เด้อ อาจจะมีฟลุกบ้างนะคะ อาจจะแม่นบ้าง ฟลุกบ้างนะคะ ดวงแน่ อิหยังแน่นะคะ มาบรรจบกันพอดีนะคะ ทุกคนนะคะ อาจจะมีเข้ามีหลุดนะคะ ผิดหวังสมหวังเป็นธรรมดานะคะ ของตัวเลขนะคะ ทุกคน สู้ๆ เด้อ แอดก็เป็นกำลังใจให้นะคะ สำหรับท่านที่ยังไม่หมานนะคะ สู้กันต่อไปนะคะ จังหวะดวงเรานะคะ โบ๊ะบะโจ๊ะตะกันนะคะ ก็คงจะได้เฮร่วมกันล่ะค่ะทุกคน สำหรับคลิปนี้นะคะ ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ โชคดีจ้า